นี่เดี๋ยวผมจะเดินเข้ามาในตลาดขายของมือสองนะครับผม มาหาของเก่านะครับผมในนี้ก็จะมีพวกพระเครื่องนะครับผม นี่อันนี้คือนัดใหญ่ครับตลาดพระเครื่องนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาหาของเก่ากันครับผมแล้วก็พระครับดูได้ว่าวันนี้จะได้อะไรหรือไม่ได้อะไรนะครับผมเดี๋ยวจะเดินดูก่อนนะครับรอบหนึ่ง นี่ครับ คอมพิวเตอร์บานเลยครับวันนี้โอ้โห กระเป๋าก็มีครับ เสื้อผ้าครับผมรองเท้า เครื่องปั๊มลมใหญ่ๆก็มีนะครับเครื่องตัด <laughs> อุปกรณ์ไฟฟ้าครับ ครับนี่จะวางกันอย่างเงี้ยครับผม เลือกกัน ตาดีได้ตาร้ายเสียครับผม ครับ นี่ครับดูครับ ไปครับ นี่ครับพวกของเก่าครับผมเลือกเป็นนี่มีเงินใช้เลยนะครับ ดูครับของเก่าครับ นี่ครับพวกรูปเก่าๆครับ พวกเสื้อผ้าก็มีนะครับตัว20 30นะครับ10 บาทก็มีครับดูครับดูเยอะเลยนะครับเสื้อผ้า นี่ครับผ้าเขี่ยกอง ข้างในจะมืดหน่อยนะครับต้องใช้ไฟ เปล่า นี่ครับพวกมุมหนังสือเก่าครับ กลุ่มใหญ่ครับนี่เป็นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าลดราคานะครับผมพวกชาร์จต่างๆครับ นี่ยางรถยนต์ครับเฮ้ยยางมอไซค์ครับเส้นละ240นะครับผมหามาแล้วนะครับ ไม่รู้แพงป่ะครับ240นี่ครับพวกเครื่องออกกำลังกายก็มีนะครับตู้เย็นเยอะเลยนะครับนี่ดัมเบล ที่นอนก็มี โอ้ฝั่งนี้นี่แม่งไมโครเวฟนะครับโอ้โหเยอะเลยครับ ของใหญ่ๆก็มีนะครับนี่ครับพวกเก้าอี้นะครับ ไม่แพงนะครับตัวหนึ่ง นี่ใหม่ๆเลยนะครับลดราคาครับ นะครับ เครื่องซักผ้าก็มี นี่ชั้นเหล็กครับชั้นเหล็ก โอ่งยังมีเลยคิดดู นี่ครับพวกของเก่าครับ นี่ครับพวกคอมพิวเตอร์นะครับ999อันนี้คนเยอะครับดูครับบรรยากาศครับ ดูครับ <laughs> เลือกกันไม่หวั่นไม่ไหวนะครับอย่างนี้ นี่ครับพวกโหลเก่าๆนี่มีราคานะครับเนี่ยพวกเนี้ย ถ้าเล่นเป็น นี่ครับพวกซีดีครับเก่าๆนี่ของเก่าของเล่น ดูเป็นนี่มีเงินใช้เลยนะครับ นี่ครับมีมอไซค์ไฟฟ้าเลยครับวันนี้ไม่รู้คันละเท่าไหร่ครับ โหนี่กีตาร์เยอะเลยนะครับ กีตาร์ครับ กีตาร์ กีตาร์แอม นี่ครับพวกไหโบราณ จักรยานดูครับ จักรยานนะครับ นี่กีตาร์อีกแล้วครับ มีพระ เดี๋ยวค่อยมาดูครับ นี่มีแบทแมนครับแบทแมน นี่ครับของเล่นเก่าอะตอม รองเท้าครับ นี่ครับ ค่อยมาดูนะครับพระหลุดบ่อยๆ นี่ พวกซีดีเก่าๆ เครื่องดูดฝุ่นนะครับ ยาวๆเลยครับวันนี้ ไมโครเวฟ อันนี้จะเป็นพวกพระบูชาครับผมพระบูชา มีพวกแว่น ครับนี่ผมได้เหรียญหลวงพ่อสร้อยวัดเลียนราชบำรุงมานะครับโอ้โหอันนี้นี่เหรียญหลายพันนะครับผม นี่ได้มา2ใบแดงนะครับผมมีกินแล้วครับผมครับเดี๋ยวจะกลับแล้วครับผมวันนี้มีกินแล้วครับ ตามนี้ครับ